The Black Swan หงส์ดำตอนที่หนึ่ง โควิดเป็นหงส์ดำหรือเปล่า เป็นเวลา สาม ปีแล้วที่ประเทศไทยและทั่วโลกต้องโกลาหลไปกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า จากไข้หวัดประหลาดในตลาดสดของเมืองอู่ฮั่นประเทศจีน เมื่อปลายปี สองห้าหกสอง ไม่มีใครคาดคิดว่าตอนนี้มันจะทำให้คนทั่วโลกป่วยไปแล้วเกือบ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคนตายไปแล้วเกือบ หกจุดห้า ล้านคน และส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราในแทบทุกมิติ คำหนึ่งที่ผมมักจะได้ยินจากคนใกล้ตัวและตามสื่อต่างๆ ก็คือการที่สถานการณ์โควิดนี้ถูกเรียกว่า Black Swan หงส์ดำ หงส์ดำเป็นศัพท์ที่โด่งดังมาจากหนังสือ Black Swan หงส์ดำ ผลกระทบของสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้สูงที่เขียนโดยนาซิมนิโคลัสทาเลบ อาจารย์และเทรดเดอร์ชาวเลบานอนที่เขียนหนังสือดังๆออกมาแล้วหลายเล่ม ผมมีหนังสือหงส์ดำอยู่บนชั้นมาสักพักแล้ว แต่ไม่เคยหยิบมาอ่านเสียที เมื่อเจอสถานการณ์โควิดเลยคิดว่าน่าจะถึงเวลาที่จะทำความรู้จักกับหงส์ดำแบบจริงๆ จังๆเสียทีจะได้รู้ว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไร โควิด สิบเก้า คือ Black Swan หงส์ดำจริงหรือไม่ และเราควรจะเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรบ้าง เพื่อรับมือกับหงส์ดำตัวนี้และอีกหลายตัวที่อาจจะตามมาอีกในอนาคต เมื่อหงส์ดำถูกค้นพบ ชาวยุโรปเคยเชื่อมาตลอดว่าหงส์ทุกตัวในโลกนี้ล้วนสีขาว แต่เมื่อพวกเขาได้ค้นพบทวีปออสเตรเลีย จึงได้เรียนรู้ว่าโลกนี้มีหงส์สีดำอยู่ด้วย ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างความแปลกใจให้กับคนจำนวนหนึ่ง แต่จุดประสงค์ของหนังสือหงส์ดำไม่ได้ต้องการจะพูดถึงเรื่องที่ไม่คาดฝันมากเท่ากับความจริงที่ว่าความรู้ของคนเรานั้นเปราะบาง และมีข้อจำกัดมากกว่าที่เราคิด การได้เห็นหงส์สีขาวมานับร้อยนับพันตัว ทำให้มนุษย์มั่นใจเหลือเกินว่าหงส์ทุกตัวในโลกต้องสีขาวแน่ๆ แต่เมื่อเจอหงส์ดำแค่ตัวเดียวก็มากเกินพอที่จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราเคยเชื่อมาตลอดนั้นผิดพลาด หน้าตาของหงส์ดำ นาซิมนิโคลัสทาเลบบอกว่าหงส์ดำนั้นมีคุณลักษณะสามอย่าง หนึ่ง มันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือความคาดหมาย เป็นสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้น เพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่เคยสอน หรือแม้แต่จะบอกใบ้ให้เราคิดว่าเรื่องนี้เป็นไปได้ สอง มันสร้างผลกระทบมหาศาล สาม แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมนุษย์ก็จะสรรหาข้อมูลต่างๆนานาเพื่อมาอธิบายว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมมันจึงเกิดขึ้น จึงทำให้หงส์ดำตัวนั้นดูเหมือนเป็นเรื่องที่ทำนายได้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วทำนายไม่ได้ ซึ่งทำให้เราเชื่อมั่นตัวเองเรื่องการทำนายอนาคตมากจนเกินเหตุ
Rarity, extreme impact, and retrospective predictability.
คือคุณสมบัติของ Black Swan แม้ปรากฏการณ์หงส์ดำจะเกิดขึ้นได้ยาก แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันส่งผลกระทบอย่างฝังลึกยาวนานและกว้างไกล ถ้ามองไปรอบๆตัวเราทุกวันนี้เกือบทุกสิ่งอย่างในชีวิตของเราล้วนถูกขับเคลื่อนด้วย Black Swan เพียงไม่กี่ตัว ศาสนา สงครามโลก การล่มสลายของสหภาพโซเวียต อินเทอร์เน็ตเหล่านี้ล้วนแต่เป็นหงส์ดำที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของมนุษย์นับพันล้านคน การค้นพบครั้งสำคัญส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากการทำตามแผนที่วางเอาไว้แต่เป็นการค้นพบ โดยบังเอิญสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลกมากมายล้วนแล้วแต่เป็น Black Swans เช่นกัน แต่แม้ผลกระทบของ Black Swans จะมากมายมหาศาลแต่พวกเรากลับทำตัวราวกับว่ามันไม่มีอยู่จริง นักเศรษฐศาสตร์นักการเงินล้วนแต่คิดว่าตัวเองมีวิชาที่จะสามารถประเมินความไม่แน่นอน และทำนายอนาคตได้หากเราให้เจ้าหน้าที่วางแผนการลงทุนทำตัวเลขมาให้เราดูและประเมินความเสี่ยงให้เราฟัง เขาจะไม่ใส่ Black Swan ลงมาในการคำนวณแน่ๆ และเมื่อไม่ได้คำนึงถึง Black Swan การประเมินนั้นย่อมไม่ได้ช่วยให้เราทำนายอนาคตได้ดีกว่าวิชาโหราศาสตร์เลยด้วยซ้ำ หนังสือเล่มนี้ต้องการอธิบายว่าทำไมเราถึงเพิกเฉยกับเรื่องใหญ่ เพราะมัวแต่เอาเวลาไปสนใจเรื่องยิบย่อยที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไร และจะมีของแถมให้ด้วยว่าทำไมยิ่งอ่านหนังสือพิมพ์มากเท่าไหร่ความรู้ความเข้าใจของเรายิ่งน้อยลง ที่เกิดขึ้นได้เพราะว่ามันไม่ควรเกิด ลองคิดถึงเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น ที่ผู้ก่อการร้ายขับเครื่องบินชนตึก World Trade Center ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันหนึ่ง ถ้าก่อนหน้านั้นมีใครสักคนประเมินว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้รัฐบาลย่อมจะส่งเครื่องบินรบไปอารักขาตึก World Trade บริษัทเครื่องบินย่อมสร้างประตูกันกระสุนสำหรับห้องกัปตันแล้ว การบินชนตึก World Trade ย่อมไม่เกิดขึ้น แปลกดีไหมที่เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้น
Isn't it strange to see an event happening precisely because it was not supposed to happen?
หากเรารู้ว่านิวยอร์กตกเป็นเป้าของผู้ก่อการร้ายแล้ว ผู้ก่อการร้ายรู้ว่า เรารู้พวกเขาย่อมไม่ก่อเหตุที่นิวยอร์ก สิ่งที่เรารู้อยู่แล้วจึงแทบไม่มีความหมายอะไรเลย คุณค่าของหนังสือที่ไม่ได้อ่าน นักเขียนชื่ออุมเบอร์โต เอ็กโคมีห้องสมุดส่วนตัวที่มีหนังสือถึง สามหมื่น เล่ม แขกที่ได้มาเยือนห้องสมุดของเอ็กโคจะแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งจะอุทานว่า ว้าวท่านศาสตราจารย์ห้องสมุดอาจารย์นี่หนังสือเยอะสุดยอดเลยอาจารย์อ่านจบไปกี่เล่มแล้วครับเนี่ย ส่วนอีกกลุ่มที่ฉลาดกว่าจะไม่ถามคำถามแบบนั้น แต่จะเข้าใจว่าห้องเก็บหนังสือไม่ได้มีเอาไว้โอ้อวดหรือสร้างความประทับใจแต่มีเอาไว้เป็นเครื่องมือในการค้นคว้าและศึกษา Research Tool เพราะหนังสือที่อ่านแล้วนั้นมีคุณค่าน้อยกว่าหนังสือที่ยังไม่ได้อ่านมากมายนักชั้นหนังสือของคุณจึงควรจะมีสิ่งที่คุณยังไม่รู้ หนังสือที่ยังไม่ได้อ่าน ให้มากเท่าที่คุณจะมีกำลังหาซื้อมาได้ยิ่งคุณรู้มากเท่าไหร่หนังสือที่คุณยังไม่ได้อ่านยิ่งควรมีมากเท่านั้น เพื่อให้มันคอยเตือนใจไม่ให้เราทะนงตนในความรู้ของเรามากจนเกินไป หงส์ดำเป็นอัตวิสัย ตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมาก Black Swans เป็นเรื่อง subjective อัตวิสัย ไม่ใช่ objective ภวิสัย มันเป็นอัตวิสัยเพราะว่า Black Swans เกิดจากข้อจำกัดในสิ่งที่เรารู้และความมั่นใจเกินไปในความรู้ที่ตัวเองมี เหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น นั้นเป็น Black Swans สำหรับผู้ประสบเหตุและประชาชนทั่วไป แต่มันไม่ใช่ Black Swans สำหรับผู้ก่อการร้ายที่ร่วมขบวนการนี้ ดังนั้นคำถามที่ผมมีตอนต้นบทความว่าโควิด สิบเก้า เป็น Black Swan ไหม ก็ต้องบอกว่ามันเป็น Black Swan สำหรับคนทั่วไป แต่ไม่ใช่ Black Swan สำหรับคนอย่างบิลเกตที่เคยเตือนเรื่อง pandemic ไว้ใน เท็ด เมื่อปี สองพันสิบห้า ไม่ใช่ Black Swan สำหรับนักระบาดวิทยาอย่างไมเคิลนอสฮอมที่พยายามพูดเรื่องนี้ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา และไม่ใช่ Black Swan สำหรับทอเลบที่เขียนเอาไว้ในหน้า สามร้อยสิบเจ็ด ของหนังสือเล่มนี้ว่า
As we travel more on this planet, epidemics will be more acute, we will have a germ population dominated by a few numbers, and the successful killer will spread vastly more effectively. I see the risks of a very strange acute virus spreading throughout the planet.
เมื่อโลกใบนี้มีผู้คนเดินทางมากขึ้นเชื้อโรคระบาดจะมีความรุนแรงและฉับพลันกว่าเดิม ประชากรของเชื้อโรคจะถูกครอบครองโดยเชื้อโรคเพียงไม่กี่สายพันธุ์ และเชื้อโรคที่เป็นนักฆ่าที่ดีจะแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วและกว้างไกลกว่าที่เคย ผมเห็นถึงความเสี่ยงที่จะเกิดไวรัสที่รุนแรงและแพร่กระจายไปทั่วโลก ทอเลบเขียน The Black Swan ไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ หงส์ดำขยายเผ่าพันธุ์นับตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเป็นต้นมาโลกก็มีความซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ และหงส์ดำก็มีจำนวนมากขึ้นเป็นลำดับ และจากนี้ไปยิ่งเรามีความก้าวหน้ามากขึ้นเท่าไหร่เราก็ยิ่งมั่นใจในสิ่งที่เรารู้มากขึ้นเท่านั้น พื้นที่ว่างระหว่างสิ่งที่เรามั่นใจว่ารู้กับสิ่งที่เรารู้จริงๆ คือแหล่งเพาะพันธุ์ของ Black Swan และพื้นที่นี้มีแนวโน้มว่าจะกว้างขึ้นเรื่อยๆ และนี่คือเหตุผลที่อนาคตของเราจะคาดเดาไม่ได้มากกว่าทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาแล้วเราจะประคองตัวในโลกที่เต็มไปด้วย Black Swan นี้ได้อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปสัปดาห์หน้าครับ ขอบคุณข้อมูลจากหนังสือ
The Black Swan, The Impact of the Highly Improbable by Nassim Nicholas Taleb.